แล้วเป็นยังไงบ้างแฟนๆมากันเนืองแน่นเลย
ครับ
อื
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆ
ม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราแบบก็จะพูดไงดีอะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราซ้อมกันหนักมากๆเลยครับผมแบบหลาย
ครับ
ๆ คนก็ทั้งทำงานเช้าอ่ะก็มาซ้อมอีกตอนเย็นหรือบางคนก็
อืม
ใช่ครับผม
ซ้อมตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นคือ
ใช่ครับ
เราพยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากสุดครับ เพราะว่าด้วยความที่พูดตรงๆเลยว่าเราทุกคนก็แบบทั้งอ่าก็อย่างอ่าก็อย่างเช่นแบบว่าอูกับกระป๋อใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็แบบว่าด้วยความที่
ครับ มีประสบการณ์
อูกับป๋อก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเป็นนักแสดงต่อส่วนเราก็จากนักแสดงมาเป็นบอยแบนด์
ครับ
บายบาย
บอยกรุ๊ป
ใช่ครับผม
บอยแบนด์
แต่เราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนแบบหรือว่าเราเนี่ยก็มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรประมาณนี้ครับผมแต่สิ่งที่สำคัญมากสุดคือการซ้อม
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
เราใช้เวลา
ผม
train กันนานไหมคะ
โห
ประมาณ
อุ้ยนานอยู่นะ
สองสาม
ถือว่าตั้งแต่วันแรกที่เราส่องแคมป์ถือว่านะใช้เวลานานพอสมควร
นานพอสมควร
ใช่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่วัน
ใช่
เลยครับ
แรกที่แบบ
ใช่
รู้ว่าเราจะได้ออกซิงเกิลกับพี่ๆเราก็แบบนานเหมือนกันใช่ครับ
ครับผม
สองสามเดือนอืมสองสามเดือนใช่ครับผม
ครับ
อ่า
การรวมตัวก็คือคัดเลือกกันเองเลย
อ่า
ว่าแบบเฮ้ยว่าคนนี้คือจะมาอยู่แก๊งเรานะจะมาอยู่วงเรานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องพูดยังไงดี
คือคือเอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่อ่าคือจะพูดยังไงดีครับความชอบของเด็กแต่ละคนซะมากกว่าครับเพราะเพราะว่าแบบอย่างเช่นแบบก็อย่างเช่นพี่ออปชั่นอย่างเงี้ยมันก็จะอ่าก็จะมีการถามก่อนว่าแบบสนใจไหมใครชอบตรงนี้แบบจริงๆไหมมันหนักนะมันเหนื่อยนะอะไรประประมาณนี้ครับผมใช่
ครับ ครับผม
ซึ่งผมก็อยากจะพูดคือจริงๆพี่ออฟเขาเป็นคนแบบว่า <coughs> ตามใจเด็กนิดนึงเด็กคนไหนแบบว่าอยากทำอะไรเขาก็จะวางแต่ละโปรเจกต์ไว้เลยอย่างของเราตอนแรก <coughs> คือเมื่อกี้ผมใช้แรงไปเยอะครับ
ทำอะไร เฮ้ย ใจเย็น อ่า
คือจริงๆของเราตอนที่เต้นเพลง Ribbon cover ตอนนั้นสาม
ใช่โอ้โห
เอาโห
คน
อุ้ย
สามปีแล้วฮะอันนะปี
สมัยยังหน้าเก่าอยู่เลย
ใช่แต่ตอนนั้นเนี่ย
เออเจมส์เจมส์เจมส์เองเจมส์เอง
เออใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นพี่ออฟก็ได้ถามแล้วว่าจะทำบอยแบนด์กันไหมตอนนั้นพวกเราก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมครับพี่ออฟ
อ่า
ใช่
อ่
ผมก็ยังไม่พร้อ
ครับ
า
มก็เลยอยากเล่นซีรีส์ก่อนแต่พอตอนนี้แบบว่าเล่นซีรีส์แล้วทำโปรเจกต์อื่นไปแล้วแล้วก็อยากทำเริ่มทำอยากทำบอยแบนด์แล้ว
อ่า ครับ
อืม
ก็พี่ออฟก็เสนอแล้วก็ถามพอดีแล้วก็เลยตอบตกลง
ใช่ครับผมแต่ผมต้องขอพูดก่อนว่าแบบกว่าที่จะมีวันนี้ได้เอาจริงๆมันไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าคือจะพูดไงดีมันคือเราแบบว่าเราก็ชื่นชอบในการแบบร้องในการเต้นอะไร
อ่า
ใช่ครับผม
ประมาณนี้แต่ด้วยความที่เราอ่ะเคยเป็นนักแสดงมาก่อน
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราอยากมาแบบเออแบบอยากเป็นบอยแบนด์หรืออยากอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่
ให้เท่ากับ tier ที่เขาแบบกำลังทำทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้อะไรครับผมซึ่งก็ถามว่ากดดันมากไหมก็ค่อนข้างมาก
มากมากซึ่ง
ใช่ครับผม
อย่างเช่นตอนที่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็จะแบบ react ตาม feel หรือว่าแบบใช้ เรียกว่า feel feeling มากกว่าเป็นส่วนใหญ่นะแต่พอเป็นแบบว่าบอยแบนด์มันก็จะมีสิ่งที่ผมแบบทำไม่ได้ในในช่วงแรกๆแบบว่าต้องแบบทำยังไงให้ตัวเองดูหล่อดูแบบดูอะไรนะซึ่งผมเป็น
ครับ
คุณอยู่นิ่งๆคุณก็หล่อ
คนแบบว่า ก็ผมอยู่ไม่นิ่งไงตอนเนี้ยคือประเด็นผมอยู่ไม่นิ่ง
อุ้ย
ใช่แล้วผมก็เลยแบบ
อ่า
เครียดหนักมากแบบผมก็พยายามดูอู่ครับอู่เขาจะเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
inner ต่างๆอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่ไม่สีดำ
อ้าวฮะ
เอาไม่ใช่แบบว่าแบบตอนแรกจับคนมองอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่
อ๋อ
เขาเป็นคน
า
ไม่แต่จะบอกว่าที่อูทำได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เจมส์เป็นคนสอนหนูอีกทีนึง
เอ้ย
อ่า
อ่า
ไหนไหนเบี้ยวๆหน่อยสิ ทำยังไง
เวลาเต้นเหนื่อยก็หน้าออกเหมือนกันก็ไม่ไหว
อ้าว
อุ้ยแต่เอาเอาจริงๆแบบพี่ๆทุกคนคือเหมือนทุกคนเขาแบบ inner ดีประสบการณ์ดีอะไรเงี้ยตีก็แบบดูพี่ๆเป็นตัวอย่างอ่า
แล้วตีดื้อหรือเปล่าครับ
ไม่ดื้อกับ
แล้วความดื้อตัวอย่างจากใครมาดูจากใครมา
อืม
ข้างๆหรือเปล่า
อ้าว
ครับผม
อ่ะแต่ละคนคือแบบว่าวัดความพร้อมของเรายังไงในการที่แบบมารวมตัวกันเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเออเรายังแบบไม่พร้อมเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะเริ่มจากตีตีก่อนเลยตีตีอยากรู้
จริง เราเราเรามีเรียนแบบเออเรียกว่าเรียนแบบ พวกพื้นฐานการร้องพื้นฐานการเต้นใหม่หมดเลยครับผมก็เราก็เราก็จะรู้ว่าแบบเราต้องแบบฝึกตรงไหนเพิ่มมากขึ้นฝึก inner ตรงไหนแล้วก็ฝึกแบบการเต้นยังไงมากขึ้นเนี่ยครับผมใช่ซึ่งครูซึ่งการซ้อมแต่ละครั้งก็จะมีคอมเมนต์จากคุณครูครับผมก็เราจะก็จะได้รู้แบบว่าแต่ละคนขาด
อ่า ครับ
inner อะไรบ้างขาดแบบพื้นฐานตรงไหนบ้างครับผม
ครับผม
งั้นถ้านับไปถึงวันแรกที่เริ่มรวมตัวจนถึงวันเนี้ยที่เดบิวต์อะเราคิดว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์ละ
โห
อุ้ย
เอาจริงๆพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยแต่แต่ในความรู้สึกคืออยากที่จะเก่งมากกว่านี้
กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
ใช่ครับผมแบบเรา คือเรารู้สึกว่า นี่แค่ซิงเกิลแรกที่แบบมันให้กับมันให้อะไรเรามาแบบหลาย ๆ อย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะเกี่ยวกับ
ใช่ครับผม
skill หรือว่าอะไรก็ตามแต่
ๆอืม
ก็ ถ้าตอนนี้เราน่าจะประมาณแบบสามสิบ
โอ้
อ่า
ย
ตัวจังพี่เจมส์ต้องร้อยแล้วค่ะ
เลเวลแล้วเจมาต้องร้อยแล้ว
พี่เจมส์ร้อยแล้วเหรอ
ร้อยแล้วค่ะพี่เจมส์
ร้อย
ผม
ไม่
แต่
สามสิบ
ก็คือตอนนี้เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่
อ่า
ผม
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อย
ถึงแม้ถึงแม้จะร้อยเราก็ต้องเกินร้อยไปอีกใช
เก่งมากพี่เจมส์
ใช่เพราะ
่
เฮ้ยแต่ว่าอู๋อะเป็นคนที่หมายถึงว่าเห็นพี่เจเพราะว่าอู๋อะเต้นไหมเคยเราเคยเล่นเต้น
เดี๋ยว
cover Maestro กันใช่แล้วอู๋อะอันนั้นคือครั้งแรกที่อู๋ได้เจอพี่เจมส์พี่เตอร์พี่ยิมด้วย
ๆอ่า
เกือบน้อยใจแล้วเนี่ยไม่พูดชื่อคนอื่น
ว่าไม่เจอตรงนี้
อ้าว
เออ
น้อยใจหมดแล้ว
แล้วผมมาพี่
ด้วย บอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดนี้เลยเออ
เออบท
ใช่คือหมดหมดนี้เลย
ตีลองท่องสิลูกเราเป็นบอยแบนด์ลองท่องสิลูก
ใช่
ครับ
ลองบอกสิว่าเราเป็นบอยแบนด์
ใช่ครับเป็นบอยแบนด์
เออ
มาแต่ต้องแต่
ทำไมลูก
เราเจาะถูกคนด้วยนะ
ต้องบอกก่อนแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างเช่นแบบท่อน
อะไรอะ
โอเค
อย่างอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นท่อนของตีเนี่ยแบบเพราะเธอนั้นเริ่มก่อนเนี่ยคือตอนตอนนั้นคือตอนแรกๆที่ได้เนื้อเพลงแล้วเรามาร้องเนี่ยเสียงเรายังหลงอยู่เลย
อ่าใช่
อ่าแต่ว่าพอได้ฝึกนานๆเข้ามันก็
อ่า
แบบว่า
มันก็ดีขึ้นดีขึ้นใช
ดีขึ้นนะใช่ครับ
่
กับอยู่ไงนะครับเมื่อกี้
มาต่อเลยฮะพี่โออูครับ
อยากจะบอกว่าหมายถึงว่าแบบเห็นเห็นแบบการพัฒนาของทุกคนมาก ๆเลยอะไรอย่างนี้ตอนแรกโอ้ว่าแบบมันมีช่วงนึงก็ไม่ได้เต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าได้กลับมาปรับพื้นฐานพร้อมกันกับทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยมันเริ่มกลับมาตอนแรกขาแข็งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วใช่
แต่ก็เปิดตัวได้ซิงเกิลแรกที่มันหนักทั้ง part เต้นแล้วก็ part ร้องด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างเล่าให้ฟัง
ก็คือต้องพูดเลยว่า <laughs> กว่าจะกว่าจะมาเป็นแข็งๆได้อะพวกผมคือนวดกันแล้วนวดกันอีกใช่ครับผมใช่ครับ
มันมันเต้นมันใช้พลังเยอะไหมมันใช้กล้ามเนื้อเยอะ
ใช่
อุ้ยถ้าถ้านับตั้งแต่วันแรกคือเหมือนวันแรกวันแรกๆคือแรงพวกเราแบบไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เราต้องแบบไป firm ร่างกายมากขึ้นต้องไปวิ่งต้องไปทำอะไรมากขึ้นซึ่งแบบเรียกได้ว่าตื่นมาแต่ละวันคืออยากนวดมากเลยฮะ
ใช่
ทั้งนวดโปรอัดโปรตีนอัด carb อัดทุกอย่างที่จะอัดได้ครับผม
อาหารเสริมก็อัดเยอะครับเข้าได้เลยนะครับ
ลูกค้าเข้าได้นะฮะ
โอ้ยแต่
เพราะว่าจริงๆพอด้วยเรามีทักษะการเต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับก็โหยเอาเอาจริงคืออย่างเหมือนพอเหมือนอูเลยครับที่ เหมือนเราห่างหายจากสิ่งนี้มานาน เป็นปีแบบ น่าจะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วถึงแบบกลางปีนี้เลย
เออใช่แต่จะมาเป็นช่วงๆ
มาเป็นช่วงๆแล้วแต่โปรเจกต์
ใช่แบบมีแบบรักครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ train กันแบบจริงจังแบบมานานมากๆแล้วแล้วก็กลับมา train ก็ตอนแรกก็ เหมือนเริ่มใหม่นิดนึงเหมือนกัน
อืม
แต่การเต้นเป็นบอยแบนด์มันต้องแบบโอ้โหมันไม่ใช่เต้นคนเดียวไง
อุ๊ย
มันยากจริงนะ
ต้องปรับลายกันเยอะมาก
ปรับปรับลายเข้ากับกับทุกคนใช่เข้ากัน
สายยากยากไหมกว่าจะแบบว่าให้ทุกคนมันอยู่ในลายเดียวกันมันแบบว่าดีกันไปด้วยกันไม่ดูใครแบบมากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
โหยากครับเพราะคือจะพูดยังยังไงดีครับคือแต่ละคนจะมี groove ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งแบบว่าโอเคอย่างยกตัวอย่างเช่นอูจะเป็นคนที่มี groove ชัดมากแบบ groove คือเป็นคนคือผมรู้สึกว่า groove มันไม่
อ้าว
ไม่เห็นเห็นตีทำแบบนี้แล้วห่างห่างห่าง
ขอโทษครับลืมตัว
น่ารักครับไม่ใช่ก็นั่นแหละก็แบบว่า คือมันก็มีการเกี่ยวกับแบบว่าโอเคแบบใครที่แบบเยอะเกินไปก็ไม่ดีใครที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีการปรับลายกันค่อนข้างบ่อยอยู่ครับใช่
เรามาเจอกันตรงกลางนะ
อืม
ใช่
ใช่ ฮะอ่ะอ๋อตรงกลางสีม่วง
ไม่คือสีแดงกับสีน้ำเงินไงแล้วเราก็หาตรงกลาง
แล้วทำไมต้องสีแดงกับสีน้ำเงิน
ไม่รู้อ่ะปกติที่เห็นเวลาแบบเวลาคนเขาขับรถอะไรอย่างเงี้ยเขาว่า
อันนี้มุกปะเนี่ย
อันนี้อันนี้มุกปะ
ผมเห็นบ่อยนะแบบว่ารถแบบอ่ะอย่างอย่างดูออปติมัสไพรม์
อ๋อตอบสีมาพาม
สีแดงน้ำเงิน
ทานฟาร์เมอร์มาเลย
ตรงกลางก็คือ
เออไอ้ตรงกลางคือ
ตรงกลางคือสีมาชนกันเป็นสีม่วง
อ่า
แล้วรถของเด็ก
นี่อันนี้สาระอะไร
เธอเธอ
สาระจริงๆใช่ป่ะอันเนี้ย
แต่ว่า
พี่กำลังตั้งใจฟังมากว่ามันแบบ
หรือว่าเราจะไปคุยกันที่บ้าน
ใช่ใช่
แต่ เอ็ม วี ที่ปล่อยไปนี่คือติดเทรนด์อันดับหนึ่งติดเทรนด์ต่างประเทศ
เออ
แล้วตอนนี้เป็นเป็นเพลงที่แนะนำใน YouTube ด้วยนะ
อุ้ย
ว่าอะไรนั่นน่ะว่าอะไร
ควรกดฟัง
ใช่
มีอะไรอยาก ขอบคุณแฟนๆไหมคะ
ครับโห คือ
หมอหมอพูดมา
ก็โอ้ยคือที่จริงเราก็เห็น feedback แล้วตั้งแต่วันที่ปล่อย เอ็ม วี เลยทั้งใน X ทั้งแบบใน YouTube อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับที่ชื่นชอบผลงานเราแล้วก็จะทำเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆซิงเกิลเลยครับ
อ่าชื่นใจเนาะมาขนาดนี้ได้อย่างนี้เลย
ใช่
เอาจริงๆถามว่ามันหายเหนื่อยยังก็ยังครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีงาน
เราต้อง
ใหญ่ที่จะ
ไปกันต่อ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ฝาก DEXX ทุกคนนะครับ
ผม
ไปเชียร์กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะทุกคน
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้แล้ว
วันอะไรอ่ะ
ว้าว
ใช่วันนี้วันพฤหัส
อุ้ยแต่ตีบอกก่อนนะวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะมีมีเพลง
หนักมาก
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ อ๋อรอดูกันดีกว่าครับ
ไหนไหน
รอดูกัน
บอกว่าวงนี้
กันกี่โมง
อ่าแต่ว่าสำหรับงานวันนี้คนเยอะมากน่ารัก
แต่หลายคนบอกว่าวงนี้จะมีคิวเหรอคะ คิวแต่ละคนก็ฮอตขนาดนี้
โอ้
วง
พวกผมชอบทำงานมากเลยครับ
ใช่
ครับผมแบบวันหนึ่งสองสามงานได้เลยครับ
แต่เจพี่พี่คิว
ได้เลย
พี่เจมมีคิวใช่ไหมคะ
มีครับผมมีครับได้ครับผม ผมไปจีนตอนเช้ากับตอนเย็นมาทำงานได้
โอ้ยอันนี้จริงนะฮะโหบินบินมาถึงคือมาถึงมามาห้องซ้อมเลยทั้งกระเป๋าเดินทางเลย
แล้วก็จะบอกว่าพวกเราก็ทำงานได้คือปกติเวลาที่ที่ตีที่ตีสัมเนี่ยตีจะบอกว่าตีสามารถแบบตื่นได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้าอะไรเงี้ยคือพวกเราก็พวกเราวงพวกเราวงเด็กก็สามารถตื่นได้ตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พวกเราวง DEXX คือไม่ไม่นอนไม่นอน
อ่าไม่นอนเลยอ่ะ
นอนบ้าง
นอนเถอะ
นอนเถอะ
วงเราเป็นบอยแบนด์เนอะ
ใช่ครับพี่บนมัน
ใช่ครับ
ไม่พี่อะอยากรู้ว่านิยามของ DEXX เนี่ยเอาจริงๆอะนิยามของเรา
D E X X
อ่าครับผม D X X ก็ย่อมาจาก Diverse Element of X X ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็มัน
พูดต่อเลยลูก
ครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าคือ X X อะครับ คือสมการของมันก็คือเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็อย่างเช่นอ่ะอยากเป็นนักร้องใน part นี้หรือว่าอยากเป็นนักแรปหรือว่าเป็นแบบนักแสดง
ครับ
หรือว่านักรักอะไรอย่างเงี้ย
ใครนักรักเจมส์เอาเคลียร์
ใคร เจมส์และใคร
ไม่คำมันพ้องกันพอดี
กัน
จริงมัน
มีใช่ไหมมีใช่ไหม
ฮะ
ไม่แต่แบบว่าแฟนๆมองภาพไง อยากให้มองว่าเออ วง DEXX เนี่ยภาพที่แฟนๆจะเห็นคือเป็นแบบไหน
ใช่ครับผมมันก็
ตีหัวเราะลูก
แล้วแต่ทุกคนจะเป็นเลยใช่ครับผม
ใช่ครับ
X X มันก็แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับสไตล์ของพวกเราทั้งหกคน
อ่าเช่นแบบว่า
สไตล์แต่พี่อยากรู้ว่าหกคนเนี่ยมีสไตล์อะไรที่เสิร์ฟแฟนๆที่แฟนๆรู้ว่าอุ้ยลักษณะแบบเนี้ย
อ่ะ
คือปูตีตีนะ เออ
ตีตีตี DEXX เป็นแบบไหนคะ
ตีตีเด็กนะ
เออ
มามี
อยากทำท่า
คือเอาเอาจริงๆอ่ะที่ช่วงนี้ตีติ
พี่อุตส่าห์เปิดให้ตีเลยนะ
ที่ตีที่ตีติดแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นคำเนียมของเวลาเราทำตัวน่ารักกับใครสักคนหนึงแบบเวลาสมมติเจอพี่พี่สื่อมวลชน หรือว่าเจอพี่แฟนคลับก็มามีหรือว่าเจอพี่พี่ด้วยด้วยกันเองตีก็เล่นครับว่ามามี
ใช่
เวลาเราพูดถึงมามีก็คือเหมือนความรักที่แม่มาให้กับเราอะไรแบบนี้
ทำเสียงแบบในไลฟ์
ใช่กัน
ไม่ใช่
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าก็รักทุกโพเหมือนกันนะครับ
พี่ได้คำตอบยัง
อันนี้ก็คือโชว์ความน่ารัก
ใช่ส่วนความน่ารักแล้วก็
เดี๋ยวแปลเดี๋ยวหนูแปลให้หนูแปลให้
แล้วก็เออเราก็จะมีอย่างเช่นคำว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่พี่เจมส์บอกเนี่ยเราก็จะมีความชอบในแนวแนวเพลงที่แตกต่างกันไป แล้วก็สไตล์การแต่งตัวด้วยใช่ไหมอย่างเช่นพี่ยิมเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวเท่หน่อย
ใช่ ซึ่งในใน เอ็ม วี เนี่ยเราได้เล่าไปแล้วครับว่าทุกคนจะมาในแนวในแนวหลาย ๆ สไตล์ซึ่ง เอ็ม วี เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถืออะไหล่คนละชิ้นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มาประกอบเป็นเอ่อบุคติ
รถรถรถของ
มา
DEXX
มาประกอบเป็นรถของ DEXX นะครับ ก็เลยเป็นอะไร
ตี
เลยเลยเป็นวง DEXX ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม
เอาใหม่พี่ถามคำถามว่า
อ่ะเริ่มใหม่ครับผมอ๋อ
คน อ่ะตีเด็กเป็นแบบไหน
น่ารักบ้างเท่บ้างอะไรแบบนี้
พี่สามารถแบ่งเป็นสอง part ได้แล้วพี่
อ่ายิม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 ก็จะมีโซนที่เท่เซ็กซี่อ้วนเออจ้ำม่ำก็ได้อะเท่เซ็กซี่จ้ำม่ำ
ดึงนับ
เอ่อเป็นเป็นเป็นแบบ
ปุกปุย
เป็นเป็นเป็นกับตีอีกนิดนึงอะครับอยู่อยู่อยู่ด้วยกัน
คืออะไรอ่ะ
คือน่ารัก
น่ารักน่ารัก
คือ character จะคล้ายๆกันเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้บาง
โตมาตีจะเป็น
โตมาตีจะบึกบึนไหม
โตมาเราก็ต้องบึกบืนตามอายุนะ
ใช่
ตามวัย
พี่
ผมใช่ไหมฮะสงบ นิ่ง คูลหมาป่า เดียวดาย
พันอะไรอ่ะ
ครับฮะ
หมาป่า
ไซบีเรียนฮะ
โอ้ย
หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายที่ฮะหมาป่าเดียวดายบนเยือกเขาน้ำแข็งครับผม
พี่เจมส์
พี่เจมส์เจมส์
เฮ้ยนี่สายใหม่วะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไฮไลท์ผมก็นั่นแหละครับพูดถึง character ใช่ไหมครับ
character
character ของพี่เจมส์เด็กเนี่ยเป็นยังไงครับ
อ๋อจริงๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่า
ผู้ใหญ่หน่อย
อะ
เหรอ
คือจะจะบอกว่าเราแก่เหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็น lead lead
แก่สุดแล้วไงก็คือ leader คอยคุมน้อง
ก็ character ก็น่าจะจะเป็นแบบว่าแบบคือ feel แบบแรงๆหน่อยอ่าแบบมันๆหน่อย
เร็วแรง
มัน
เร็วแรงเหมือนกับปกติ
เออ
ปกติปกติใช่ครับก็จะรู้สึกว่าจะชอบแบบ มีอ่าเป็นคนที่มีความ hype ใช่แบบแบบ go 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 มามามา let's get it let's get it
เป็น energy เหรอ
Energy ของวงคือ
ได้ไหม
จริง ๆ ก็ทุกคนเป็น energy วงได้หมดครับ แบบบางบางทีก็มีคนอ่อม เราก็ boost ขึ้นเราอ่อมก็ฮะไม่มีใครอ่อม
ไม่น่าจะมีใครอ่อมกูอ่อมเลย
ปอง่วงปอหิว
อ๋อ
อ่าโอ้ยเราไม่ต้องแซวเขา
เอามาต่อมา
อ่ะพี่ปอแล้วค่ะ
character หรอ น่าจะเป็นแบบคนนิ่งๆในวงคนหนึ่ง
จริง
พีเตอร์ก็นิ่งเหมือนกัน
เฮ้ยก็ก็จริง
แล้วก็สงบหน่อย เออ สงบหน่อย แล้วก็จะซึนหน่อย อาจจะง่วงหน่อยบ้างในบางครั้ง
ไม่หน่อยฮะ น่าจะเยอะ
เป็นคนแบบเย็น
อ่ะเป็นคนเย็นๆแต่ว่าผมก็จะมีเพื่อนที่อยู่ตรงคู่ตรงข้ามผมอีกคนหนึ่ง
เย็น
อ่า
อ่า
อูเป็นยังไงอูเด็ก
ก็
ตลก
เออเออใช่ครับ
เฮ้ย
พูดไม่ใช่เนาะไม่ใช่
เดียว
อันนี้ก็อ่ะนับเป็นหนึ่งอย่างก็ได้ครับ ตลกครับ แล้วก็อ่าอาจจะเบียวด้วยอูดูแบบว่าการ์ตูนเยอะอะไรเงี้ย
ๆเฮ้ยแต่เบียวแล้วคุณหล่อนะ
จริงปะ
เออจริงจริงจริง
ความเบียวของคุณ
ฮะ
เฮ้ยเอาจริงด้วย
ก็แบบบางทีก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเรื่องความเบียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็หวังว่าจะเป็นความเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
คือสรุปตลกอย่างเดียวเลย
ก็จริงๆก็ไปแนวนั้นอ่ะ
เซ็กซี่ด้วย
เซ็กซี่ด้วยเท่ด้วย
มีเท่ด้วยครับ
อ่าอุ้ยแต่เวลาพี่อู๋เขาเต้นเขาเท่จริง ๆ นะฮะตีแบบรับประกันได้เลย
ตีก็เท่ครับ
ตีก็เท่เหมือนกันนะ
เท่แบบนี้เลยนี่
เออ
อ่ะโอเค อ่ะให้ฝากเพลงเถอะอ่ะฝากฝากวงของเราหน่อยกับการเดบิวต์ครั้งแรก
อ่า
ผมนะ
โอเค
เอ้ยโอเค
อ่ะคุณบ้าง
ครับผมก็ฝากเพลง Clang Clang ด้วยนะครับ ก็เป็นซิงเกิลแรกของ DEXX นะครับ ก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ ดี เอ็ม ดี Music นะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็สามารถรับชมได้ทุก streaming platform นะครับผมก็แรงไม่เท่าเพลงแคลงหรอกเอาจริง
เจมส์สู้หน่อย
จริง
เราอะเร็วแรงอ่ะ
เรากับพูดกันสิ
อ่ะต่อเอาต่อ
เอาต่อ
ต่อครับผมก็สามารถรับชมได้แล้วครับสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมใครอยากที่แบบมีเสียงรอสายหรือใครที่อยากโหลดมาฟังนะครับผมก็สามารถที่จะไปฟังกันได้แล้ว
โอเค ใช่
แล้วที่สำคัญเลย เอ็ม วี ปล่อยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำ challenge กับพวกเราได้ด้วยนะครับผม
ใช่พวกเราเป็นสายส่องอยู่แล้ว
ใช่
ถูกต้องส่องไม่ว่าจะอยู่ใน X
ใน TikTok
ใช่
หรือว่าใน
ไอ จี
ไอ จี
ใช่
แล้วในไหนอีกฮะ
YouTube
YouTube
ใช่ครับผมก็สามารถพิมพ์แบบเออแบบติชมแนะนำหรือว่าเล่น challenge ได้เลย พวกเราชอบส่องมากๆนะครับผม
ครับ
ใช่
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อันหนึ่งก็คือชื่อด้อมที่ประกาศไป
อ๋อ
ทำไมเป็น The
DX
D X อ่าอ่าโอเคครับผมก็ D X นะครับผมซึ่งคำว่า X อะครับมันก็เป็น the element หนึ่งที่มันอยู่ในองค์ประกอบของ DEXX เหมือนกัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะขาดองค์ประกอบนี้ได้เลย ก็เลยเป็น D X ครับ คือเน้นคำว่า X เลยเพราะว่า อุ้ย
ไม่เป็นงาน
นี่ X ป่ะ ไม่ใช่
ใช่
เออนั่นแหละครับผมก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมว่าพวกเรารู้สึกขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ support ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้นะครับผม Love you นะครับ D X
Love you
Love you นะครับ
พูด D X รัวๆ
อ่ะ D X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 
D X
เฮ้ยจริงนะเนี่ย
ใช่
กลายเป็น D X เฉยเลย
ตีมามี
อืมเนี่ยอันนี้ขายเท่แล้ว Love you ครับ D X
อันนี้อยู่กับอูปะเนี่ย
ใช่
อยู่กับปู่เยอะปะเนี่ย
ไม่ผมไม่ทำ
ท
ใช่เหรอ
ใช่
ผมไม่ได้ทำ
ผมก็ทำ